อ่ะสวัสดีครับ ประจำวันที่ สามสิบ ธันวานะ วันนี้ก็ประมาณ แปดโมงเช้าแล้ว ก็มาอัปเดตตลาดต่างประเทศกันนะ เริ่มกันที่ตลาดหุ้นต่างประเทศก็คือของดาวโจนส์นะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา ดาวโจนส์ก็คือปิดติดลบไป สามร้อยสามสิบสาม จุดนะ ปิดไปที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบไป หกสิบหกจุดเจ็ดห้า จุด ก็คือปิดไปที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จุด ส่วน NASDAQ เนี่ยก็ปิดลบไป สองร้อยเก้าสิบแปด จุดนะ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง จุดนั่นเองนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไป ถัดมาก็เป็นราคาน้ำมันเนอะนะ เวลาตอนนี้ก็คือประมาณ แปดโมงเนี่ยน้ำมันก็อยู่ที่บริเวณ เจ็ดสิบจุดสี่หก จุดนั่นเองนะ ตอนนี้ราคาน้ำมัน WTI เนี่ยติดแนวต้านตรงแถวบริเวณ เจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ นะ อย่างที่บอกไปหลายๆครั้งแล้ว อันนี้คือเราเพิ่งจะมาตีกราฟฟิโบนัชชีใหม่อีกรอบหนึ่งนะ คือราคาน้ำมัน WTI เนี่ยต้องรออาจจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถวๆ เจ็ดสิบจุดแปดศูนย์ นะ แถวนั้นคือบริเวณแนวต้านนั่นเองนะ หากผ่าน เจ็ดสิบจุดแปดศูนย์ ได้ target ถัดไปของ เอ่อ WTI ก็คืออยู่แถวบริเวณ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบสองจุดสองหก นั่นเอง แต่หากบริเวณ เจ็ดสิบจุดแปดศูนย์ ผ่านไม่ได้อาจจะไหลลงมาทดสอบแถว หกสิบแปด หกสิบเก้า อีกรอบหนึ่งแล้วครับ ใครมีน้ำมัน WTI อยู่หรือหุ้นน้ำมันก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่า ถัดมาก็เป็นราคาทองนะ ราคาทองตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด นะ ตอนนี้หากราคาทองคำสามารถยืนเหนือ สองพันหกร้อยสามสิบห้า ได้ก็ยังมีลุ้นไปต่อได้นะ แต่หากยืนเหนือ สองพันหกร้อยสามสิบห้า ไม่ได้ก็อาจจะไหลลงมาทดสอบบริเวณ สองพันหกร้อย นั่นเอง คือถ้ายืน สอง สองหกสามห้า ได้ก็ยังมีลุ้นทดสอบ สองหกแปดศูนย์ ได้อยู่ดีนะครับ เพื่อนๆที่มีทองอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอ่าถัดมาก็เป็น BTCUSDT นะ อย่างที่อัปเดตไปนะว่าถ้ายังไปยืนเหนือ เก้าหมื่นหกพัน ไม่ได้เนี่ย ก็มีโอกาสไหลลงมาทดสอบแถวแถว เก้าหมื่นสองพัน ตอนนี้ก็กำลังไหลลงมาทดสอบแถวแถว เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ คือ BTCUSDT ก็คือยังสามารถ rebound ได้ถ้าไม่หลุด เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะ แต่หากหลุดบริเวณ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย ใครมีอยู่ก็ต้องระวังระวังไว้นะ เพราะมีโอกาสลงไปทดสอบแถวๆ แปดหมื่นสี่พัน ได้เหมือนกันนะครับ แต่หากบริเวณ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย ยังสามารถรับอยู่ก็ยังมีโอกาส rebound ไปแถวแถว เก้าหมื่นหกพัน จนถึง เก้าหมื่นแปดพัน ได้เช่นกัน เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอ่าถัดมาก็จะเป็น SET Index บ้านเราวันนี้ก็ต้องมาดูกันว่า SET Index บ้านเราเนี่ยจะทำปิด ได้ดีกว่าปีที่แล้วไหม เพราะสิ้นปีที่แล้วคือปิดอยู่ที่บริเวณ หนึ่งสี่หนึ่งหก นะ ณ ปัจจุบันอยู่แถวๆ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งจุดสี่หก นั่นเองนะ หากปีนี้ปิดแถวบริเวณนี้ก็คือแสดงว่าผลตอบแทนของเซ็ตก็คือต่ำกว่าปีที่แล้วประมาณเกือบๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ก็ต้องมาติดตามลุ้นกันต่อ ก็คือบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย ของเซ็ตเนี่ยไม่ควรหลุดแล้วนะ เออ ก็หากยังยืนเหนือได้ก็ยังมีลุ้นขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ อยู่ดีนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติม ก็หวังได้แต่ว่าวันนี้ก็จะปิดเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ตลาดหุ้นบ้านเรากันด้วย ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น เอ่อ กราฟของ SCM นะ ก็คือ Success More ที่เราลองตีดูอีกครั้งหนึ่งนะ ก็จากที่อัปเดตไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ตอนนี้ Success More เนี่ยก็ จุดที่เฝ้าระวังก็คือแถวๆบริเวณ ศูนย์จุดแปดหก นะ ไม่ควรหลุดนะ เพราะหากหลุดบริเวณ ศูนย์จุดแปดหก อาจจะไหลลงมาทดสอบบริเวณแถวๆ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ใครเก็งกำไรต้องระวังด้วยนะ หุ้นแนวนี้มีความเสี่ยงเนื่องจากมีการไหลลงมาหลายฟอร์แล้วเหมือนกันนะ แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเป็นการ rebound ขึ้นมา นั่นเองก็คือจุดเฝ้าระวังของเขาคือ ศูนย์จุดแปดหก นะ หากหลุด ศูนย์จุดแปดหก อาจจะไหลลงต่อได้เช่นกันนะครับ เพื่อนๆก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้เรา InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งหนึ่ง บ๊ายบาย